โอ้ตำถั่ว ทอดปลาทู <coughs> เพิ่นมา
ตอนปลาร้าเน้นๆ
สูบน้ำพอดี พอเอาเจาะเนาะชุดหนึ่งนะครับผม
แมน
พอดีชุดแล้วก็ป่นแมงแคงบ่ฮะ
ป่นแมงแครง
ป่นแมงแคงของพี่นวลเนาะ แซ่บได้ครับผมป่นแมงแคงนี่ เพิ่นเฮ็ดมาใส่ถุงให้อย่างดีเนาะ
ใส่ปลาทู
อย่า โอ้ป่นใส่ปลาทูบ่
แม่น นี่
นี่โอ้โห
อาหารป่ามันจะ แซ่บแซ่บ
เป็นตาแซ่บแท้ วันนี้ นี่ ไปเดี๋ยวลงมือกินข้าวด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้วันนี้จารย์สุขมีตำถั่วเนาะ
สวัสดีค่ะ
ทอดปลาท
ปลาทู
ู
ตำแมงแข้งจ้ะพี่น้อง
ตำแมงแคงด้วยแจ่วแมงแคงนะครับผมมาครับผมมากินกับข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขกับแม่แพรวาเนาะ
แมน กับติ๊บเขา ข้าวยังอยู่นั่น
ข้าวเหนียวร้อน
นี่
นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเมนูแบบง่ายๆเนาะ เมนูง่ายๆ
บ่มีผักมี
บ่มีผักบ่มีหยังมีหยังเลยพี่น้อง เอา กินรสครับผม
กินโลดจ้าพี่น้องคน
ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ปลาทูตัวใหญ่ครับ โอ้โห
อืม อืม
ก็หนาไปเลยอ่ะ
อืม
ตัวเดียวคุ้ม
เมนูบ้านๆง่ายๆ
เนื้อเยอะมาก
อืม อืม
เนื้อมันนะ
ผักอันนั้นเขาเหมือนแต่บอกมันคน
ใช่
กระหล่ำ
มือไม่ล้าง
เนาะ แจ่วแมงแคง ผักบ่มีอะไรมาเลย
เจ้าหัวโปก
กับคือเก่า
แก้วเพิ่นนั่นใส่ปลาทูน้ำนี่นี่
แจ่วแมงแคงใส่ปลาทู แซ่บ
อร่อย แซ่บ
มาได้ครับ มากินข้าวกับจารย์สุขกับแม่แพรวาเนาะ เมนูมื้อเย็นนะครับผม เมื่อไรก็จะเริ่มกดไลค์กด subscribe เนาะ
แม่นจ้ะ
ช่องน้อย
ช่องน้อยๆ
ๆ นี่แหละครับผม
เฮ็ดงานเนาะจะสิเฮ็ดหยัง ส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวอย่างเดียว
กินข้าวอย่างเดียวครับผม เพราะว่า
<laughs>
เวลาปกติเราก็ทำงานเนาะ
อืม
หลังเลิกงานแล้วก็ ชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวด้วยกัน เมนูกับข้าวแบบบ้านๆง่ายๆ ตำถั่ว
ปลาทูมันอยู่
แซ่บ ตัวเท่าไหร่เนี่ย
50
ก็ถือว่าอร่อย สมราคา
เอามาทำเมี่ยงเนาะ อืม
แจ่วแมงแคง
อืม
ตำถั่ว แซ่บ กินเจียว อุ้มอำอุ้มอำสองคน
อืม แจ่วแมงแคงหากินยาก <laughs> อยู่กรุงเทพเนาะ คันบ้านเฮาก็พอได้อันนี้อยู่
บ้านเฮาก็พอได้กิน
แม่น อู้ตอนปลาแดก ขอฉีด
อืม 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 แซ่บ ดูดนิ้วชั่วๆ ในถัง ปลาทูตัวใหญ่
เนื้อหลายอะ
อืม ใครยังไม่ได้กินข้าวเลย เพิ่งเลิกงานก็ เตรียมเมนูเลยเนาะ
มากินนำกันเนาะ
ตำถั่วง่ายๆ
แม่น
อืม
ตำถั่วกับทอดปลาทู
อืม
หรือปิ้งปลาทูมันเข้ากัน เมนู นี้จัดไปเลย ง่ายแล้วก็อร่อย
แจ่วแมงแคงกับแซ่บฝีมือ
เจ๊นวล
พี่นวล เป็นคนตำเนาะ
ไก่สมมาพระควรนะ จะได้ล่ำลาพี่ล่าน้อง พากินข้าวแลงข้าวงายนำกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
อืม
แม่แพรว่าจารย์สุขอีสานไทโส้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ